สวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็คือทุ่มหนึ่งนั่นเองนะฮะ ผมเดินมาตลาดนะฮะแล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิป ของแม่น้ำปิงมาให้ทุกคนดูนะฮะนี่เลย มันลดขนาดนี้เลยนะทุกคนตอนเนี้ย เนี่ยนะครับ ลดขนาดนี้เลยทุกคนจำแพไม้ไผ่ที่ผมพูดได้ไหม นี่คือแพไม้ไผ่นะที่มันลดไปนะครับ นี่ นะฮะ ระดับน้ำคือลดมากอากาศมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ไม่ตกอะครับตกก็ตกแบบ ไม่หนักอะนะฮะ ตกไม่หนักก็เม็ดเล็กๆเหมือนฝนตกลินปลอยๆอะครับวันนี้ แล้วก็หยุดนะฮะ สี่ห้านาทีแล้วก็หยุดนะฮะ ระดับน้ำมันก็เลยไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไหลไม่เท่าไหร่นะฮะ ยิ่งในเมืองยิ่งแบบท้องฟ้าโปร่งเลยนะครับในเมืองนู่นเลยนะฮะ ท้องฟ้าโปร่งเลยนะครับ นี่แสงค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมมาถ่าย หลังจากไปวิ่งออกกำลังกายมานะฮะ ก็มาถ่าย นะฮะแสงก็เหลือน้อยแล้ว ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย นี่ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับมาอัปเดตให้เห็นส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านนี้แหละครับก็เป็นครึ้มๆนะครับแต่ก็ไม่ตกนะฮะ แต่ผมคาดว่าคืนนี้น่าจะตกนะฮะทุกคน คาดว่าคืนนี้น่าจะตกนะครับ เนี่ยมีคุณคนหนึ่งเขาแนะนำมาบอกว่าให้ผมดูว่ามันจะมีระดับน้ำบอกในกล่องพวกนี้ นะฮะ แต่ มันดูไม่ได้นะครับมันล็อกหมดเลยมันใส่กุญแจล็อกหมดทุกกล่องทุกตู้เลยนะฮะ มันใส่กุญแจล็อกล็อกหมดทุกกล่องทุกตู้เลยนะครับมอง มองมองไม่ได้ดูไม่ได้เลยนะครับมันเป็นตู้ทึบหมดเลยนะฮะ ระดับน้ำก็ ไหลเอื่อยๆนะฮะแล้วก็ลดลงนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตให้เห็นนะครับแล้วก็ วิถีชีวิตของชาวเชียงใหม่นะครับท้องถนนของเมืองเชียงใหม่นะฮะ ตรงไปก็คือเป็นตลาดบ้านท่อเป็นวัดบ้านท่อนะครับ แล้วก็ตรงไปอีกนะฮะก็คือจะเป็นในโซนศูนย์ราชการนะครับแล้วก็ต่อด้วยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะแล้วก็สามารถขึ้นดอยได้นะครับโดยผ่านไปยังถนนแถวหน้ามอชอนะครับทุกคน ถ้าอยากผ่านมาถ้าอยากมานะฮะพิกัดตรงนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงตลาดบ้านท่อนะครับ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้เป็นซากของต้นไม้นะครับ ซากของต้นไม้ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นว่าแบบมีคนเดินมาตกปลาตรงเนี้ยนะฮะ สงสัยเขาทำซุ้มทำอะไรข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างล่างใต้สะพานเนี่ย นะฮะ ส่วนตรงนั้นแน่นอนนะต้องมีคนไอ้นี่แน่นอน เพราะว่ามันมีร้านอาหารอยู่แถวนั้นนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ ว่าฝั่งนั้นเขามีร้านอาหารยังไงนะฮะ นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เดินมาแล้วนะฮะโอ้โหร้านอาหารร้านนี้นะมีที่จอดรถสะดวกสบายเลยนะครับ เขาชื่อร้านลาบลาบขัวอะไรสักอย่าง นะฮะ เนี่ยนะฮะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะ แล้วก็เข้าไปแบบใต้สะพานมีที่นั่งตกปลาอะไรเรียบร้อยนะฮะ นี่คือแม่น้ำปิงขาลงนะครับ นี่ก็ซากขยะซากกิ่งมงกิ่งไม้อะไรนะฮะที่ เขาปลิวแม่น้ำพัดมานะฮะ นี่แหละครับก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับ แบบสถานการณ์น้ำในฤดูฝนนะของชาวเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะอัปเดตให้เห็นทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่ามีคนบอกว่ารอติดตามอยู่นะครับ สถานการณ์ของชาวเชียงใหม่ น้ำของเชียงใหม่ แล้วก็วิถีชีวิต ของชาวเมืองเชียงใหม่นะครับ นู่นนะฮะวิวอ่าดอยสุเทพนะครับ ก็เริ่มมีเมฆหมอกปกคลุมแล้วนะครับ นี่นะฮะ ดอยสุเทพนะครับ มีเมฆหมอกเริ่มปกคลุมแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมอัพลงไปนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะ เผื่อมีคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ